มามามานี่นี่ทีเด็ดเลยนี่ปีที่แล้วไม่มีมาเลยเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อนอเมซอน
อืมใช่เหรอตัวดำปิดปีเหมือนปลาช่อนนาเลย
อ้าวมันจะปลาช่อนนะเอามาดูเลยมาเดี๋ยวเทดู
อืมใช่เหรอทำไมมันตัวดำปิดปีแล้วมันจะแดงไหมอ่ะ
มันยังเล็กอยู่นู่นไซส์ประมาณหกนิ้วแปดนิ้วนู่นมันเหนียแดงอันนี้เป็นปลานอกนะไม่ใช่ปลาไทยยังไงยังไงก็แดงชัวร์
แล้วเล็กๆอย่างเงี้ยมันกินอะไรอ่ะมันมันไม่ตายเหรอ
อืมไม่ตายหรอกก็ให้กินพวกไรทะเลหนอนแดงลูกปลาตัวเล็กๆถ้าให้กุ้งต้องกุ้งตัวเล็กๆเลยนะเพราะกุ้งตัวใหญ่มันมีเงี้ยงแหลมๆมาเดี๋ยวมันทิ่มท้องเดี๋ยวตายพอดี
แล้วถ้าไม่มีออกเนี่ยมันเลี้ยงได้ไหมแล้วเลี้ยงรวมกับปลาอะไรดี
มันยังเล็กอยู่ใช้ออกซิเจนดีกว่าถ้าใหญ่ๆแล้วถ้าเกิดโยนลงบ่อดินเนี่ยไม่ต้องใช้ออกซิเจนได้แต่ถ้าเกิดจะไปเลี้ยงรวมเนี่ยเลี้ยงรวมกับพวกปลา red tail tiger ปลาที่กินเนื้อด้วยกันอ่ะเลี้ยงได้ปลากระเบนอะไรเงี้ยเลี้ยงรวมเป็นฝูงอย่างเดียวเลยก็ได้นะยังไงก็แดงเนี่ยดูแดงหมดแล้วเนี่ย สอบถามเพิ่มเติม add ไลน์หน้าลิงก์โปรไฟล์หรือคอมเมนต์มาเลยนะครับ